เรื่องราวของอดีตนาวิกโยธินที่ได้ผันตัวมาทำงานเป็นหน่วยกู้ภัยตามสถานที่ต่างๆ แต่ระหว่างที่ทำงานอยู่นั้น พวกเขาก็เจอกับผู้บาดเจ็บคนหนึ่งที่นำภัยมาให้กับพวกเขา เลยทำให้อดีตนาวิกคนนี้ต้องเปลี่ยนจากการจับอุปกรณ์ช่วยชีวิตมาจับปืนเพื่อออกล่าอีกครั้ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับ ซึ่งหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า The Marine 5 Battleground คนคลั่งล่าทะลุสุดขีดนรก ซึ่งในภาคนี้ก็เป็นภาค 5 กันแล้วนะครับ เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาชายสองคนนี้ก็ได้ขับรถกระบะเพื่อมาเฝ้ามองกลุ่มไบเกอร์กลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่าลอริเจียน จากนั้นหนังก็ตัดกลับเข้าไปในบาร์ พวกกลุ่มลอริเจียนก็กำลังดื่มและสนุกกันในนั้น ก่อนที่ชายผมยาวที่มีชื่อว่าอลอนโซจะได้เข้ามาถามหาโรลิโกกับเด็กเสิร์ฟคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนี้ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มลอริเจียนเหมือนกัน ซึ่งตัวของเธอเองเนี่ยก็ยังไม่เห็นโรลิโกเหมือนกันนะครับ ก่อนที่ชายคนหนึ่งจะบอกว่าเดี๋ยวเขาก็มาตัดกลับไปนอกบ้านตอนนี้ชายสองคนนั้นได้เห็นเป้าหมายมาแล้ว พวกมันก็ได้วนรถเข้าไปยิงใส่ชายคนนั้น ซึ่งชายคนนั้นก็มีชื่อว่าโรลิโก้นะครับ และเป็นหัวหน้าแก๊งกลุ่มไบเกอร์ที่มีชื่อว่าลอริเจียน ซึ่งมันก็ทำให้ด้านโรลิโก้เนี่ยได้เสียชีวิตไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ พวกลอริเจียนที่อยู่ด้านในที่ได้ยินเสียงปืนนั้น พวกมันก็รีบออกมาดูจนรู้ว่าโรลิโก้ที่เป็นหัวหน้าแก๊งถูกยิงตายไปแล้ว พวกมันเลยกระหน่ำยิงไปใส่รถกระบะคันนั้น เพื่อหวังปลิดชีวิตคนที่มาฆ่าโรลิโก้นะครับซึ่งมันก็ทำให้ชายสองคนที่อยู่บนรถได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ แต่พวกเขาก็สามารถขับหนีไปได้ ด้านกลุ่มลอริเจียนที่เห็นแบบนั้น พวกมันก็ได้เข้าไปในร้านเพื่อไปขนอาวุธ เพื่อไปตามถล่มสองคนนั้น ซึ่งก่อนที่พวกเขาจะไปนั้นวินเซนต์หนึ่งในกลุ่มลอริเจียน เขาก็ได้บอกกับโรลิโกว่าตัวเขานั้นจะไปตามล้างแค้นให้กับโรลิโกเอง จากนั้นหนังก็ตัดไปด้านเจค คาร์เตอร์เพื่อนของเรา ตอนนี้เขาก็ทำงานเป็นหน่วยกู้ภัยที่ได้เข้าไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่ในรถ เนื่องจากว่าหินที่เคนกำลังยกขึ้นไปนั้นได้ร่วงลงมาใส่รถของเธอ เพื่อนร่วมงานของพระเอกที่มีชื่อว่าโซอี้ที่มาด้วยนั้น ทั้งคู่เลยเข้าไปเพื่อถามชื่อของผู้หญิงคนนั้น จนได้รู้ว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าแอนนานะครับ และขาของเธอก็ติดอยู่ในรถจนไม่สามารถขยับไปไหนได้ และก็ต้องรอให้หน่วยดับเพลิงมาช่วยเพราะพวกนั้นมีเครื่องมือ แต่ทว่าด้านพระเอกที่เห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้ว เขาก็ได้เข้าไปขอแม่แรงกับตำรวจที่อยู่ตรงนั้น ระหว่างที่เข้าไปช่วยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็รู้สึกกลัวมากนะครับ แต่ด้านพระเอกของเราพี่แกเนี่ยก็พยายามให้เธอตั้งสติไว้ จนสามารถช่วยเธอออกมาได้ ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หินกองนั้นได้หล่นลงมาพอดีนะครับ แต่หลังจากที่สามารถช่วยออกมาได้แล้ว ชีพจรของเธอก็หยุดเต้นเพราะเสียเลือดมากนะครับ พระเอกเลยทำการปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตเธอเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่รอดอยู่ดี ในตอนที่ทั้งคู่กำลังกลับศูนย์กันนั้น ด้านโซอีเนี่ยก็ไม่พอใจที่พระเอกได้เข้าไปช่วยแอนนา เพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันอันตรายเกินไป และงานที่ทำตอนนี้มันก็ไม่เหมือนหน่วยนาวิกที่พระเอกเคยเจอมา เพราะในงานนี้ยังมีคนอีกเป็นพันรอความช่วยเหลือจากคุณ ซึ่งทั้งหมดที่โซอี้พูดไปนั้น ก็เพราะเป็นห่วงพระเอกของเรานะครับ ตัดกลับไปด้านชายสองคนนั้น พวกมันก็ได้ขับกระบะเข้าไปหลบในสวนสนุกเกตพีคและพวกมันก็โทรไปหา 911 เพื่อขอความช่วยเหลือด่วนนะครับ ตอนที่กำลังคุยกันด้านโซอีก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพระเอกของเรานะครับ ก่อนจะเล่าไปว่าพระเอกของเรานั้นเคยเป็นนาวิกโยธิน อยู่ในอัฟกานิสถาน2ครั้ง ได้รับเหรียญกล้าหาญขั้น Bronze Star จากการเผชิญหน้ากับศัตรู ทำงานสั้นๆกับหน่วยรปภ.เอกชน และตอนนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉินการแพทย์ของที่นี่เรียกได้ว่าด้านโซอี้เนี่ยรู้จริงนะครับในตอนที่คุยกันนั้นพวกเขาก็ได้รับแจ้งจากศูนย์ว่าให้ไปช่วยคนเจ็บที่อยู่ที่สวนสนุกเกตพีคซึ่งพวก2คนที่ว่านั้นมันก็คือพวกที่ได้ไปกระหน่ำยิงโรลิโก้นะครับระหว่างที่ขับรถเข้าไปด้านในสวนสนุกนั้นมันก็ปิดอยู่นะครับและจะเปิดในอีก 2-3 อาทิตย์ข้างหน้านี้พอรู้ว่าคนเจ็บ2คนนั้นอยู่ที่ลานจอดรถพวกเขาก็ได้ขับเข้าไปแต่พวกเขาก็ไม่สามารถขับขึ้นไปได้นะครับเนื่องจากว่าลานจอดรถของที่นี่เนี่ยมันจำกัดความสูงไม่เกิน2เมตรแต่รถพยาบาลของทั้งคู่นั้นก็ปาไปประมาณ2.50 เมตรแล้วพวกเขาเลยต้องเดินเข้าไปดูซึ่งมันก็ทำให้ด้านเพื่อนของเราเนี่ยคิดนะครับว่าต้องเป็นคนโทรป่วนแน่นอนแต่ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ต้องเข้าไปดูอยู่ดีในตอนนี้เข้าไปนั้นด้านเพื่อนของเราเนี่ยก็เห็นว่าประตูของที่นี่เนี่ยมาถูกชนเข้ามานะครับและคิดว่าพวกนั้นคงรีบแน่นอนและพอยิ่งเดินเข้าไปด้านในมันก็ยิ่งมืดมากขึ้นพวกเขาเลยตะโกนหาไปด้วยในขณะที่พวกเขากำลังถอดใจกันแล้วด้านพระเอกเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงรถพวกเขาเลยตามเสียงนั้นไปและพบว่ารถคันนั้นมีแต่รอยกระสุนเต็มไปหมดนะครับหลังจากที่เข้าไปเช็คแล้วก็เจอศพหนึ่งศพในนั้นและพอสำรวจไปรอบๆพวกเขาก็เจออีกหนึ่งคนซึ่งชายคนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ทว่าเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันระหว่างที่สอบถามข้อมูลอยู่นั้นพวกเขาก็ได้รู้ว่าชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าโค ซึ่งมันก็ได้ขอร้องว่าห้ามบอกตำรวจนะครับพระเอกเลยเค้นถามข้อมูลไปแต่ทว่าด้านโคมันก็บอกไปแค่ว่าพวกเรามาผิดที่เลยมีคนเข้ามาทำร้ายพวกมันพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าโคเนี่ยมีปืนอยู่กับตัวด้านพระเอกเลยคิดว่าพวกนี้เนี่ยต้องไปทำอะไรมาแน่นอนก่อนจะปฐมพยาบาลให้กับชายคนนั้นด้านโซอี้ที่เห็นว่าอาการของโคไม่ค่อยดีนักเธอก็ได้ให้พระเอกเนี่ยกลับลงไปเอาเตียงที่รถพยาบาลนะครับส่วนทางด้านไบเกอร์มันก็ไปดูตามจุดต่างๆโดยอลอนโซและพวกอีก2คนก็ได้มาดูที่สวนสนุกเกตพีคจนเห็นรถพยาบาลที่จอดอยู่ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยผิดสังเกตเข้านะครับพอคิดว่าคนที่ยิงโรลิโก้นั้นต้องอยู่นี่แน่นอนคนในกลุ่มนี้เห็นแบบนั้นพวกมันก็จะโทรไปหาวินเซนต์แต่ทว่าด้านอลอนโซเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับและบอกว่าเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ต่อเองและจะโทรไปเมื่อจัดการได้เรียบร้อยแล้วก่อนจะให้เมอร์ฟี่และดีคอนแยกย้ายไปตามล่าพวกนั้นด้านพระเอกที่ตามลงมาเจอและเห็นท่าไม่ดีเขาก็ทำการแจ้งไปที่911นะครับแต่ว่าในนี้เนี่ยมันก็ไม่มีสัญญาณเลยแม้แต่น้อยเขาเลยรีบวิ่งกลับมาเพื่อจะพาคนเจ็บและเพื่อนร่วมงานหนีไปด้านพระเอกที่เห็นว่าพวกนั้นปิดทางเข้าไว้เขาเลยใช้รถกระบะเพื่อหนีในครั้งนี้โดยให้ด้านโคที่ได้รับบาดเจ็บไปนั่งหลังไว้ตัดกลับไปด้านกลุ่มลอริเจนตอนนี้พวกมันก็เลยตามหาคนที่ฆ่าโรลิโก้ทีละชั้นพอเจอรถกระบะคันนั้นแล้วพวกมันก็กระหน่ำยิงมาใส่ไม่ยั้งนะครับแต่ว่าด้านพระเอกของเราเนี่ยก็สามารถขับรถและหนีออกมาได้นะครับก่อนจะได้ไปจอดรถและได้ให้โซอีเนี่ยพาคนเจ็บหนีไปก่อนโดยที่ตัวของพระเอกนั้นได้ทำการยิงสกัดพวกนั้นไว้แต่ในตอนนี้พวกเขาเลือกลงลิฟต์หนีไปนั้นลิฟต์มันก็ใช้ไม่ได้นะครับพวกเขาเลยใช้บันไดหนีไป ตัดกลับไปด้านกลุ่มลอริเจียน พวกมันก็แยกย้ายตามล่าคนที่ฆ่าโรลิโก้ทิ้ง โดยไปไล่เช็คตามบันไดและทางขึ้นลงของรถ แต่ก็ยังหาไม่เจอนะครับ ก่อนที่พวกมันจะรู้ว่าพวกของพระเอกนั้นไม่สามารถหนีออกไปจากนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยมันมีแค่ทางออกเดียว และในนี้มันก็ไม่มีสัญญาณด้วย พระเอกที่กลับไปหาโซอี้แล้วเขาก็ได้บอกเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้ด้านโซอี้เนี่ยกังวลมากนะครับ ก่อนจะบอกพระเอกไปว่าตอนนี้เราไม่มีมอร์ฟีนเพื่อฉีดให้กับเขา เพราะว่าพวกอุปกรณ์มันอยู่ในรถ และคนเจ็บก็กำลังจะช็อก เราต้องรีบพาไปหาหมอตอนนี้ ด้านพระเอกที่เห็นภาพนั้นเขาก็เค้นถามไปนะครับว่าทำไมพวกนั้นถึงไล่ฆ่าคุณ จนได้รู้ว่าชายคนนี้เนี่ยมันได้ไปฆ่าโรลิโกหัวหน้าแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่มีชื่อว่าลอริเจียนเข้านะครับ แต่ที่มันทำไปนั้นก็เพราะว่ามันถูกบังคับ และมันก็เป็นแค่คนขับรถไม่เคยจับปืนด้วยซ้ำตัดกลับไปด้านพวกกลุ่มลอริเจียน ตอนนี้มันก็บุกไปที่ห้องควบคุม เพื่อเปิดไฟในตึกลานจอดรถขึ้น ก่อนจะให้ด้านดีคอนไปจัดการเสาสัญญาณทิ้ง เพื่อไม่ให้พวกนั้นสามารถติดต่อตำรวจได้ ด้านพระเอกที่เห็นว่าไฟในลานจอดรถถูกเปิดแล้ว เขาก็ได้ไปดูที่ลิฟต์ว่าใช้ได้ไหม แต่ปรากฏว่าลิฟต์เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันใช้ไฟคนละเส้นกัน และถ้าจะให้พยุงคนเจ็บเดินลงบันไดนั้นมันก็ไม่ได้อีกด้วย ซึ่งในตอนนั้นด้านอลอนโซเนี่ยมันก็ตะโกนบอกนะครับว่าพวกพระเอกนั้นไม่สามารถหนีไปไหนได้ จนกว่าจะส่งตัวชายคนนั้นมาให้กับพวกมัน และมันก็ให้เวลา 3 นาทีเท่านั้น ไม่อย่างนั้นพวกมันจะฆ่าพวกนายด้วย ตัดกลับไปด้านดีคอน ตอนนั้นมันก็เข้าไปทำลายเสาสัญญาณทิ้ง ในตอนที่คุยกันด้านโซอี้เนี่ยก็กลัวมากนะครับ แต่พระเอกก็ยืนยันว่าจะไม่ส่งตัวคนบาดเจ็บคนนี้ไปให้กับพวกมันแน่นอน และยังบอกอีกว่าพวกเรานั้นติดต่อกับศูนย์ไปได้ 40 นาทีแล้ว ถ้าเกิดด้านศูนย์ถามกลับมาแล้วเราไม่ตอบกลับไป พวกเขาจะส่งตำรวจมาดูณจุดสุดท้ายที่พวกเราอยู่กัน เลยทำให้ตอนนี้พวกเขาต้องไปหาที่ซ่อนเพื่อรอตำรวจมาช่วยนะครับ โดยได้เข้าไปซ่อนตรงประตูตรงห้องซ่อมบำรุง แต่ทว่าในตอนนั้นอาการของโคเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนัก เธอเลยต้องการอุปกรณ์เพื่อทำให้อาการคนบาดเจ็บเนี่ยดีขึ้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเขาตายแน่ พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้ลงไปเอาที่รถกระบะนะครับ ส่วนทางด้านโคในตอนนั้นเขาก็ได้บอกกับโซอี้ไปว่า เขาอยากเจอหน้าลูกสาวเขาอีกครั้ง ตัดกลับไปด้านอลอนโซที่ได้ยินวิทยุที่อยู่ในรถ ทางศูนย์ช่วยเหลือก็บอกมาว่า ถ้าเกิดโซอี้ไม่ตอบกลับมา พวกเราจะส่งตำรวจไปที่นั่น อลอนโซที่ได้ยินแบบนั้นมันก็รีบบอกให้คนในกลุ่มเนี่ยไปหาพวกนั้นทันทีนะครับ ตัดกลับไปด้านพระเอกตอนนี้เขาก็ได้วิ่งไปเอากระเป๋ากู้ชีพในรถ แต่ทว่าในตอนนั้นเมอร์ฟี่ที่เป็นกลุ่มลอริเจียนมันก็ตามมาเจอพระเอกเข้านะครับ มันเลยสั่งให้พระเอกยกมือขึ้น ด้านพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาเลยหาจังหวะเพื่อใช้เครื่องปั๊มหัวใจในการช็อตไปใส่มัน ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้เข้าไปสู้กัน แน่นอนว่าการที่พระเอกของเราเนี่ยเป็นนาวิกมาก่อน เขาเลยสามารถจัดการกับเธอลงไปได้อย่างง่ายดายนะครับ จากนั้นพระเอกก็ได้เอากระเป๋ากู้ชีพวิ่งกลับไป ส่วนทางด้านโซอี้เขาก็ได้พาคนบาดเจ็บหนีไปเรื่อยๆ แต่ทว่าในตอนนั้นดีคอนเนี่ยมันก็ตามมานะครับ โซอี้เลยบอกให้คู่หนีไปแล้วตัวที่นั้นจะไปเป็นเหยื่อล่อให้ ระหว่างที่กำลังวิ่งล่อไปนั้นด้านโซอี้ก็ตะโกนเรียกเพื่อให้พระเอกเข้ามาช่วยนะครับ แต่สุดท้ายเธอก็โดนดีคอนจับตัวไป ตัดกลับไปด้านพระเอกของเราเมื่อเข้ามาในห้องได้แล้วพอรู้ว่าโซอี้โดนจับตัวไปเขาก็จะเข้าไปช่วยนะครับแต่ทว่าด้านโคที่บาดเจ็บสาหัสจากการโดนยิงนั้นมันก็ได้ขอให้พระเอกของเราเนี่ยฉีดมอร์ฟีนแก้ปวดให้กับมันพออลอนโซได้ตัวโซอี้ไปแล้วมันก็ได้ให้เธอเนี่ยตอบกลับศูนย์ไปนะครับว่าทุกอย่างโอเคไม่มีอะไรแค่พวกทัวป่วนเท่านั้นพูดจบด้านอลอนโซมันก็ยิงวิทยุสื่อสารทิ้งก่อนจะบอกไปว่าตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยพวกแกได้แล้วแต่ทว่าด้านโซอี้เนี่ยก็บอกกลับไปนะครับว่าเพื่อนร่วมงานของเธอนั้นไม่ใช่คนธรรมดาเพราะเขาเป็นนาวิกโยธินเก่าและเป็นนักฆ่าที่ฝึกมาตัดกลับไปด้านพระเอกหลังจากที่เขาฉีดมอร์ฟีนและทำแผลกับคนบาดเจ็บเสร็จแล้วด้านโคเนี่ยมันก็ขอโทษพระเอกไปนะครับที่ได้พาพระเอกและเพื่อนร่วมงานมาเจอสถานการณ์แบบนี้ส่วนทางด้านอลอนโซที่จับตัวโซอี้ไว้มันก็ได้ให้เธอเนี่ยบอกนะครับว่าไม่มีใครมาช่วยได้แล้วและให้ส่งตัวชายที่ยิงโรลิโก้มาให้กับมันซึ่งด้านอลอนโซเนี่ยมันก็คิดนะครับว่าคนที่ยิงโรลิโก้นั้นมีแค่คนเดียวพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่รอช้าก่อนจะเข้าไปถามคนบาดเจ็บคนนั้นว่าพวกนั้นเนี่ยไม่เคยเห็นหน้านายใช่ไหมพอรู้ว่าพวกนั้นไม่เคยเห็นหน้าโคด้านพระเอกเนี่ยก็ตกลงจะยอมแลกตัวด้วยนะครับก่อนที่ตัวเขานั้นจะได้ชุดของโคไปและได้บอกให้พวกอลอนโซเนี่ยไปเจอกันด้านล่างนะครับซึ่งทางด้านอลอนโซเนี่ยมันก็โทรไปหาวินเซนต์เพื่อบอกให้มาที่สวนสนุกแห่งนี้เพราะว่าพวกเราจับตัวมาได้แล้วส่วนทางด้านพระเอกเองเขาก็ได้เอาชุดไปใส่เพื่อนที่คนของโคที่ตายไปแล้วเพื่อหลอกพวกนั้นก่อนจะเข้าไปตีหลอดไฟในชั้นนั้นเพื่อให้ดับลงพอพวกอลอนโซมาถึงแล้วด้านพระเอกที่ซ่อนตัวอยู่เขาก็ได้บอกนะครับว่าชายคนนั้นตายไปแล้วก่อนที่ตัวคนนั้นจะพยายามต่อรองซึ่งมันก็ทำให้พวกนั้นยอมก่อนจะขับรถออกไปด้านโซอีที่เห็นพวกนั้นไปแล้วเธอก็ดีใจมากนะครับแต่พอพวกมันเห็นพระเอกเปิดเผยตัวออกมาแล้วมันก็ได้จอดรถและจัดการยิงไปใส่โซอี้ทันทีซึ่งมันก็ทำให้เพื่อนร่วมงานของพระเอกคนนี้ต้องเสียชีวิตลงไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาก็บอกไปด้วยความโกรธแค้นว่าความซวยของพวกแกเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก่อนที่เขาจะยิงเปิดทางเพื่อหนีออกไปซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็นำยิงใส่กันนะครับก่อนจะไล่ตามพระเอกไปแต่พวกนั้นมันก็รอให้วินเซนต์มาถึงก่อนนะครับแล้วค่อยจัดการพระเอกทีหลังก็ได้หลังจากที่ยิงปะทะกันนั้นมันก็ทำให้กระสุนของพระเอกเนี่ยเหลือแค่หนึ่งนัดนะครับพอวินเซนต์มาถึงอลอนโซก็บอกไปว่าเขาจัดการมาได้แล้วแต่ทว่าด้านอลอนโซเนี่ยก็บอกเนี่ยครับว่าพวกมันมี2คนเนื่องจากว่าคนนั้นได้ดูวิดีโอในกล้องวงจรปิดมาแล้วตัดกลับไปด้านพระเอกตอนนี้ที่ตัวคนนั้นจะวิ่งกลับไปช่วยโคเขาก็โดนดีคอนที่ดักไว้เข้ามาเล่นงานด้านพระเอกที่กระสุนหมดแล้วเขาเลยเข้าไปจัดการด้วยมือเปล่าระหว่างที่สู้กันนั้นในตอนแรกฝีมือของทั้งคู่เนี่ยก็สูสีกันนะครับแต่พอหลังๆไปแล้วด้านพระเอกของเราเนี่ยก็เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดด้านดีคอนที่เห็นแบบนั้นมันก็ทุบเอาขวานออกมาเพื่อจะเข้าไปจัดการพระเอกทิ้งแต่ทว่าในตอนนั้นด้านโคที่ได้ยาแก้ปวดไปแล้วเขาก็ได้เข้ามาช่วยพระเอกทันนะครับก่อนที่พระเอกของเรานั้นจะได้ใช้ขวานจัดการมันลงไปซึ่งในตอนนั้นด้านวินเซนต์มันก็ตะโกนบอกนะครับว่ามันรู้ว่าพวกนั้นเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวก่อนจะให้ด้านอลอนโซนั้นกลับไปเรียกพวกเพื่อไปเอาปืนและกระสุนมาเพิ่มเมื่อจัดการดีคอนได้แล้วด้านโคก็ถามหาเพื่อนร่วมงานของพระเอกไปพระเอกเลยบอกว่าพวกมันฆ่าเพื่อนร่วมงานเขาด้านโคที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกให้พระเอกเนี่ยหนีไปนะครับแต่พระเอกก็ไม่ยอมเนื่องจากว่าเขาจะไปถล่มพวกนั้นเพื่อล้างแค้นให้กับเพื่อนร่วมงานเขา ส่วนทางด้านกลุ่มลอสลีเจียนพวกมันก็เตรียมอาวุธครบมือเพื่อไปจัดการไล่ล่าพระเอกในครั้งนี้ตัดกลับไปด้านพระเอกที่เห็นโคไม่ไหวแล้วเขาก็ได้พาโคเข้าไปหลบในลิฟต์และช่วยปฐมพยาบาลให้นะครับพอโคกลับมาได้สติตอนคุยกันนั้นพระเอกก็รู้ว่าโคและเพื่อนเนี่ยเคยติดอยู่ในคุกโดยมีคนข้างในให้การคุ้มครองกับพวกเขาและพอพวกเขาออกมาพวกเขาเลยเป็นหนี้มันมันเลยต้องการให้พวกเขาไปฆ่าโรลิโกที่เป็นหัวหน้าแก๊งกลุ่มลอสลีเจียนทิ้งพอมีปากเสียงกันซึ่งพวกเขาก็ไม่อยากทำนะครับแต่พวกมันก็ไปจัดการน้องชายเพื่อนเขาจนทำให้อาการโคมาและพวกมันก็ขู่ว่าลูกสาวคนนั้นจะเป็นคนต่อไปเลยทำให้พวกคนนั้นไม่มีทางเลือกเลยต้องลงมือในครั้งนี้ด้านกลุ่มลอสลีเจียนที่มาถึงแล้วตอนนั้นมันก็มีอาวุธครบมือนะครับวินเซนต์เลยบอกกับทุกคนไปว่าในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มคนใหม่เขาสัญญากับโรลิโก้ไว้ว่าเขาจะล้างแค้นให้กับโรลิโก้ก่อนที่แต่ละคนนั้นจะได้ไปออกล่าพระเอกและคู่นะครับด้านพระเอกที่ได้ยินว่าพวกนั้นกำลังมาแล้วเขาก็ทำการต่อสายไฟใหม่เพื่อทำให้ลิฟต์เนี่ยกลับมาใช้งานได้แต่มันก็ไม่ทันนะครับเพราะพวกนั้นรู้ว่าพวกเขาอยู่ในลิฟต์พวกมันเลยพยายามใช้มีดงัดเข้ามาพระเอกเลยขึ้นไปด้านบนของลิฟต์ก่อนจะให้โค้ชส่งปืนให้กับเขาเพื่อใช้ยิงกล่องลิฟต์เพื่อทำให้ลิฟต์เนี่ยทำงานอีกครั้งแต่ทว่าด้านบนนั้นมันก็มีกลุ่มลอสลีเจียนอีกคนที่ได้ใช้มีดทำการงัดเข้ามาก่อนที่มันจะลงมาสู้กับพระเอกของเรานะครับแต่ด้วยความเป็นนาวิกโยธินเก่านั้นพระเอกก็สามารถใช้ฝีมือในการจัดการกับมันลงไปอย่างไม่ยากเย็นนักจากนั้นโคก็ทำการส่งปืนลูกซองให้กับพระเอกไปเพื่อใช้ในการยิงกล่องของลิฟต์จนทำให้ลิฟต์เนี่ยสามารถกลับมาเคลื่อนที่ได้อีกครั้งด้านกลุ่มลอสลีเจียนได้เห็นแบบนั้นมันก็ให้แต่ละคนไปดักหน้าพระเอกไว้ซึ่งทางด้านอลอนโซก็คิดว่าพระเอกนั้นเข้าไปหลบในบ้านผีสิงมันเลยให้กันเนอร์ตามเข้าไปดูแต่ระหว่างที่กันเนอร์กำลังตามหาพระเอกอยู่นั้นเครื่องเล่นในบ้านผีสิงเนี่ยมันก็ทำงานนะครับจนทำให้ด้านกันเนอร์เนี่ยถึงกับระแวงพระเอกเลยใช้จังหวะนั้นในการเข้าไปจัดการกับมันและใช้วอของกันเนอร์วอกลับไปว่ากันเนอร์พูดฉันตายแล้วไอ้นาวิกเพิ่งฆ่าฉันมันเอาปืนใช้ไปหมดทุกคนที่ได้ยินก็ถึงกับหวาดกลัวกับฝีมือของพระเอกนะครับพระเอกที่วิ่งออกมาพร้อมอาวุธครบมือเขาก็วอกลับไปว่าแกฆ่าเพื่อนร่วมงานเขาอย่างเลือดเย็นงั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้เขาฆ่าเพื่อนของแกไปแล้ว4คนด้วยมือเปล่าเท่านั้นต่อจากนี้ให้เลือกเอาว่าจะตามเพื่อนของแกไปไหมด้านกลุ่มลอสลีเจียนที่ได้ยินแบบนั้นมันก็โกรธแค้นพระเอกมากนะครับและเร่งกำลังออกตามหาพระเอกต่อทันทีซึ่งพระเอกก็มีแผนว่าจะล่อพวกนั้นไปอีกทางและพอได้ยินเสียงปืนก็ให้คนนั้นหนีไปทางออกทันทีจากนั้นพระเอกก็ไปห้องควบคุมเพื่อเปิดเครื่องเล่นทุกอย่างในสวนสนุกแห่งนี้เพื่อเตรียมออกล่าพวกนั้นซึ่งทางด้านกลุ่มลอสลีเจียนเนี่ยมันก็เตรียมตัวออกล่าพระเอกเช่นกันนะครับพระเอกที่เจอพวกนั้นแล้วเขาก็ใส่กระสุนไปใส่พวกนั้นไม่ยั้งด้านโคที่ได้ยินเสียงปืนตามที่พระเอกบอกไว้เขาก็รีบวิ่งหนีออกไปแต่ทว่าในตอนนั้นด้านอลอนโซเนี่ยมันก็เห็นนะครับมันเลยกระหน่ำยิงไปใส่โคไม่ยั้งแต่ทว่าด้านโคเขาก็สามารถรอดไปได้ตัดกลับไปด้านพระเอกที่โดนวินเซนต์ไล่ต้อนอยู่นั้นพวกมันก็บอกให้พระเอกเนี่ยส่งตัวคนที่ฆ่าโรลิโก้มาให้กับพวกมันแต่พระเอกก็ไม่ยอมนะครับก่อนจะยิงดักไว้ด้านวินเซนต์นี่เห็นแบบนั้นมันก็แบ่งคนไปดักพระเอกไว้ตอนที่ปะทะกันอยู่นั้นด้านพระเอกเนี่ยก็ไม่ทันระวังตัวจนโดนยิงเข้าอย่างจังพอพวกวินเซนต์เข้าไปดูก็เจอว่าพระเอกนั้นถูกยิงตกลงไปตายด้านล่างแล้วอลอนโซที่ได้ตัวโคมาแล้วมันก็บอกกับวินเซนต์ก่อนจะเข้าไปถามว่าใครเป็นคนสั่งเรื่องนี้ด้านโคที่เห็นหน้าของวินเซนต์กำลังเดินเข้ามาเขาก็บอกว่าวินเซนต์นั่นแหละเป็นคนสั่งเขา และเขาก็ไม่ได้โกหกด้วยเพราะเราเคยอยู่ในคุกซานเควนตินบล็อกอีด้วยกัน และมันก็ขู่ให้พวกเขาทำไม่อย่างนั้นครอบครัวเขาจะโดนไปด้วยด้านกลุ่มลอรีเจนที่รู้ความจริงมันก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยโมโหมากนะครับก่อนจะรู้เหตุผลว่าวินเซนต์นั้นมันไม่ชอบโรลิโกเพราะว่าโรลิโกนั้นอ่อนแอเกินไปและเป็นมิตรกับแก๊งอื่นด้วยซึ่งตัวของวินเซนต์นั้นมันก็ไม่ชอบแบ่งปันนะครับและชอบการยึดครองและที่มันลงมือจัดการโรลิโกทิ้งก็เพราะว่ามันอยากขึ้นมาเป็นหัวหน้าแก๊งนี้นะครับอลอนโซที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้ใช้มีดกระซวกไปใส่หนึ่งทีแต่ทว่าน้องชายของวินเซนต์ก็ได้ขอไว้ว่านั้นพี่ชายเขาซึ่งด้านน้องชายของวินเซนต์เนี่ยเขาก็เห็นว่ากลุ่มลอริเจนนั้นเป็นครอบครัวเขาก็รับไม่ได้นะครับเขาเลยจัดการกระซวกไปใส่พี่ชายหลายทีจนสิ้นใจไปซึ่งคนต่อไปที่พวกมันต้องการจัดการนั้นก็คือโคนะครับเพราะพวกมันต้องการล้างแค้นให้กับโรลิโกซึ่งด้านโคเนี่ยเขาก็พยายามขอร้องว่าเขามีลูกสาวนะครับแต่พวกนั้นก็ไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยแต่ทันใดนั้นพระเอกที่ยังไม่ตายเขาก็ได้ขับรถพยาบาลเข้ามาเพื่อจบเรื่องนี้กลุ่มลอริเจียนที่เห็นพวกมันก็ได้กระหน่ำยิงไปใส่ไม่ยั้งแต่พอเสียงปืนเงียบไปแล้วพระเอกก็ถีบประตูรถออกมาและใช้ปืนกระหน่ำยิงไปใส่พวกนั้นจนสามารถจัดการไปได้ทีละคนพร้อมบอกให้โคนั้นหนีขึ้นมาบนรถก่อนจะขับรถหนีไปแต่ทว่าด้านน้องชายของวินเซนต์เนี่ยมันก็ตามมาทันนะครับและได้เข้ามากระโดดเกาะรถเอาไว้ก่อนที่มันจะได้เข้าไปสู้กับโคแต่ทว่าด้านโคเนี่ยเขาก็ได้ใช้สายรัดข้อมันไว้ก่อนจะบอกให้พระเอกของเรานั้นหักพวงมาลัยรถจนสามารถจัดการกับมันลงไปได้แต่ด้านอลอนโซที่ยังไม่ตายมันก็ได้ขับรถตามมาพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้หักหลบรถไปซ่อนตัวในตึกที่กำลังสร้างนะครับพออลอนโซมาถึงและไม่เจอตัวมันก็ได้ตามหาเรื่อยๆตัดไปด้านพระเอกที่กำลังหนีอยู่นั้นด้านโคเนี่ยก็เดินไปชนของนะครับจนเกิดเสียงดังขึ้นเลยทำให้ด้านอลอนโซนั้นรู้ตำแหน่งของพวกเขาจนได้เกิดการยิงปะทะกันขึ้นจนพระเอกในกระสุนหมดนะครับเขาเลยรีบพาโคหนีต่อไปพอติดต่อศูนย์ได้แล้วพระเอกก็ได้ขอความช่วยเหลือทางการแพทย์และกำลังเสริมจากตำรวจนะครับว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่เขตก่อสร้างตะวันตกของถนนซันคาร์ลอสด้านอลอนโซที่ตามมาในตอนนั้นมันก็ได้พุ่งเพื่อเข้าไปจัดการพระเอกทันทีอลอนโซใช้มีดเข้าไปสู้ส่วนตัวของพระเอกนั้นก็หยิบเหล็กแถวนั้นมาสู้เช่นกันระหว่างที่ต่อสู้กันนั้นพระเอกของเราเนี่ยก็เสียเปรียบเป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะโดนอลอนโซจัดการจนสลบไปพอจัดการพระเอกได้แล้วมันก็ตามโคขึ้นไปซึ่งมันก็ทำให้ด้านโคเนี่ยไม่สามารถหนีต่อได้นะครับเพราะตอนนี้พวกเขาอยู่บนดาดฟ้าแล้วอลอนโซได้โกรธแค้นโคเป็นอย่างมากมันก็ได้ขู่ไปว่ามันจะจัดการครอบครัวของแกให้หมดสิ้นแต่พอหันกลับไปพระเอกของเราเนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับก่อนที่เขาจะใช้เหล็กเข้าไปจัดการขาของมันพร้อมก็บอกมันไปว่าลองใช้สายห้ามเลือดเอาไว้ไม่อย่างนั้นแกจะตายในอีกไม่กี่นาทีนี้และแกก็ฆ่าเพื่อนร่วมงานเขาก่อนจะปล่อยให้มันตายช้าๆแต่ทว่าด้านอลอนโซเนี่ยก็ขอร้องนะครับว่าพระเอกนั้นเป็นหน่วยกู้ชีพต้องช่วยมันพระเอกเลยใช้เข็มขัดของเขาไปห้ามเลือดไว้แต่ทว่าด้านอลอนโซเนี่ยมันก็ไม่จบเรื่องนี้นะครับและจะเก็บพระเอกอีกคนโดยการใช้มีดเข้ามาจัดการกับเขาพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาเลยจัดชุดใหญ่ไปให้ทั้งเตะทั้งต่อยไม่ยั้งก่อนจะจับตัวของอลอนโซนั้นโยนออกไปจนทำให้มันตกลงมาตายด้านล่างนะครับเมื่อจัดการได้เรียบร้อยตำรวจและกู้ภัยก็ได้มาถึงที่นี่จากนั้นพระเอกก็ยื่นรูปครอบครัวขึ้นไปให้กับโคพร้อมบอกให้โคนั้นบอกทุกอย่างกับตำรวจไป แล้วตัวของโคนั้นก็ต้องกลับไปอยู่ในคุก ซึ่งด้านโคเนี่ยเขาก็ยินดีนะครับแค่เขารอดมาได้และเห็นลูกสาวเติบโตเขาก็ดีใจแล้ว พร้อมขอบคุณพระเอกไปที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ซึ่งด้านพระเอกเนี่ยเขาก็บอกกลับไปนะครับว่ามันเป็นหน้าที่เขา ก่อนจะเดินออกไปอย่างเท่ๆด้วยสภาพที่สะบักสะบอมไม่น้อย ก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Marine ในภาค 5 นี้ โดยในภาคนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.0 คะแนน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ